วายไม่โผล่ละมาอีกหน่อยวายมาอีกหน่อยมา8,700โอเคถือว่าสวย
First class.
มาดิสวยวายมาอย่างงี้สวยเลย4ตัว เออ อุ้ยบุหรี่อันนี้ออกหน้าแก้วออกหน้าเหล้าแก้ว ยูโรแล้ว
Welcome aboard the Cruise Royale.
Cruise Royale นะครับผมมา Cruise Royale อะไรยังไงวะเนี่ย Cruise Royale นะครับผมอัตราการแจกคร่าวๆก็ จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม มาลุยกันดีกว่า นะครับผมมา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไปครับผม bet 10 บาทพอมาทุน100ไปฮะ มาแล้วครับผม scatter มาแล้วครับผมขาดตัวเดียวเท่านั้น ไม่โผล่ว่ะ ไม่โผล่ว่ะ เราวายโผล่ว่ะ ไม่โผล่ว่ะเฮ้ย เจ้าวายโผล่
First class.
3ตัวแล้ววายโผล่3ตัวแล้วถือว่ามาดี ถือว่าดวงมาดีอยู่ ถือว่าดวงยังมาดีอยู่ โอ้วายโผล่มาอีกตัว โอ้โหไม่โผล่
Good luck.
มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย เรียบร้อยหมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมมา แล้วเข้า scatter กันลุยกันต่อใน scatter ดีกว่าครับผมหมุนฟรี8ทีนะครับผมมา หลังตัวคูณจะเพิ่มขึ้นหลังจากการหมุนฟรีทุกครั้งนะครับผมไปครับผม ไปดีครับ
Exciting.
ไปดีไหลเรื่อยๆไหลเรื่อยๆก็เท่ากับว่าเราต้องแตกดอกสุดท้ายให้มากๆนะผมต้องมีดวง
First class.
แตก
Let's go.
โอกาสสุดท้ายให้มากๆนะครับผม เพราะว่าหมุนฟรี7ทีใช่ไหมก็น่าจะประมาณคูณ7คูณ8นะฮะ นี่เราได้เพิ่มคูณมาอีก เราได้ตัวเพิ่มมาอีกนะผมเพิ่มมาอีก1ยังไงฮะ เพิ่มมาอีก1 เออ
Cheers. Good luck.
เออ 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 มาดิ ถือว่าสุดยอด ขอดอกสุดท้ายหนักๆหน่อยเลยดอกสุดท้ายเนี่ย โอ้โหหมดแล้ว หมดแล้วไม่ค่อยหนักเท่าไหร่นะผมว่าไม่ค่อยหนักเท่าไหร่ นะครับผม ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่แต่ก็รอดไป700โอเคถือว่าฟรีๆกันไปก่อน นะครับผมไป
Exciting.
มาดีขอเทอร์โบไปเลย
Good luck.
มาดิ เออ
Let's go.
เออวายมารัวๆวายมารัว
Exciting.
ๆวายมารัวๆมาแบบรัวๆวายมาแบบรัวๆวายมาแบบรัวๆ มาอีกป่ะวาย โอ้วายไม่โผล่ละมาอีกหน่อยวายวายมาอีกหน่อยมา8,700โอเคถือว่าสวย
First class.
มาดิสวยวายมาอย่างนี้สวยเลย4 ตัว เออ วิบุรีอันนี้ออกหน้าแก้วออกหน้าเหล้าแก้วออกโอ้29,000พอเลยครับผมเล่นเกมให้มีสตินะผมพอเลย เข้าไหมเอ่ย ก็สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ See you goodbye ครับผม